เป็นการพยากรณ์ที่เป็นอนุกรมเวลาอยู่ ก็คือเป็นวิธีการของข้อมูลที่เรานับแบบต่อเนื่องอยู่ ซึ่งเป็นวิธีการสุดท้ายแล้วนะคะ ของบทที่ 4 แล้วก็บทที่ 5 จะเป็นเรื่องของการพยากรณ์แบบที่มีตัวแปรอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ไม่ใช่เรื่องของอนุกรมเวลาแล้วนะคะบทนี้มี ข้อมูลอยู่ 2 แบบ ก็คือข้อมูลที่เป็นแนวโน้มกับข้อมูลที่เป็นฤดูกาลนะคะ เราจะพยากรณ์ข้อมูลที่มีลักษณะเป็นแนวโน้มกับข้อมูลที่เป็นฤดูกาลพร้อมด้วยการหาค่าความคลาดเคลื่อนนะเราไปดู ข้อมูลที่เป็นแนวโน้มก่อนนะคะ ข้อมูลแนวโน้มเนาะเป็นข้อมูลที่ เราจะต้องเห็นอะไรคะ เห็นทิศทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนาะว่าลักษณะของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมีแนวโน้มขึ้นหรือลงหรือว่าคงที่นะคะ วิธีที่เราจะใช้นะคะสำหรับการพยากรณ์ข้อมูลที่เป็นแนวโน้มเนาะเราจะใช้สมการเส้นตรงเข้ามาช่วยในการพยากรณ์นะคะ ใช้วิธีกำลังสองน้อยที่สุด least square method อันนี้เราเคยเรียนแล้วแหละนะเคยมาแล้วจนถึงตอนนี้แหละเพียงแต่แค่เราอะไรคะ เราลืมค่ะ เราเรียนมาหมดทุกอย่างแล้วแหละแต่เราลืมนะคะวิธีนี้นะคะก็มีเงื่อนไขอยู่นะคะว่า สิ่งที่เรากำลังจะพยากรณ์จะขึ้นตรงกับระยะเวลาที่เปลี่ยนไปเท่านั้นนะคะ ตัวแปรอื่นจะไม่มีผลกับค่าพยากรณ์อย่างเช่น สมมุติว่าเราบอกว่ายอดขายสินค้า ปีนี้ปีถัดไปแล้วก็ปีต่อๆไปนะคะ ระยะเวลาเปลี่ยน demand หรือความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนอาจจะเป็นค่อยๆเพิ่มขึ้น หรืออาจจะเป็นลดลง โดยที่ปัจจัยอื่นไม่มีผล อย่างเช่น ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงราคาขึ้นหรือลง เราก็ยังคงขายได้อยู่เหมือนเดิม หรือเราจะมีรายการส่งเสริมการขายอะไรอยู่ ก็ไม่มีผลกับลักษณะของข้อมูลที่จะเกิดขึ้น มีสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือระยะเวลาเท่านั้น ที่จะทำให้ลักษณะของความต้องการหรือข้อมูลมันเปลี่ยนไปเนาะถ้าเกิดสมมติมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น เรื่องของราคาขาย เรื่องของรายการส่งเสริมการขาย เรื่องของสถานที่จัดจำหน่ายอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้ เราจะไปใช้วิธีที่เราจะเรียนในบทที่ 5 ก็คือวิเคราะห์การถดถอยหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรแทนเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้จะมีตัวที่ส่งผลกับข้อมูลก็คือระยะเวลาที่เปลี่ยนไปเท่านั้นนะคะ นี้ทิศทางของข้อมูลที่จะเกิดขึ้นนะคะแนวโน้มแนวโน้มก็คือวิธีการพยากรณ์ข้อมูลที่เป็นแนวโน้มที่เราเรียนไปแล้วบทที่3เราจะพยากรณ์ได้แค่ช่วงเวลาเดียวจากข้อมูลสุดท้ายถูกไหมคะเรามีข้อมูลสุดท้ายเสร็จแล้วเราพยากรณ์ล่วงหน้าไปได้แค่1ช่วงเวลา1สัปดาห์1เดือน1ไตรมาสหรือ1ปีแต่การพยากรณ์ข้อมูลที่เป็นแนวโน้มเราต้องการเห็นทิศทางนะคะเห็น ระยะเวลาที่มันเปลี่ยนไปหลายช่วงเวลานะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราใช้เราจะสามารถพยากรณ์ได้หลายช่วงเวลามากกว่า1ช่วงเวลาขึ้นไปแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นสำหรับข้อมูลที่เราพยากรณ์ได้นะคะหรือทิศทางของข้อมูลที่เกิดขึ้นก็มีทั้ง เพิ่มขึ้นแบบรูปแรกลดลงนะคะหรือคงที่หรือว่าไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจนนะลักษณะแบบที่4อะค่ะกรณีที่ไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจนเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้เอาข้อมูลที่มันผิดปกติเกิดขึ้นนะอย่างเช่นเกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะของอยู่ดีๆก็ขาดแคลนขึ้นมาหายากขายดีอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่ได้กำจัดข้อมูลเหล่านี้เวลาที่เรา เอามาคิดลักษณะของข้อมูลมันจะมองไม่เห็นเป็นทิศทางเพราะมันมีความผิดปกติอยู่ในข้อมูลเกิดขึ้นนี้ลักษณะของข้อมูลที่เราจะพยากรณ์เนาะก็จะเป็นแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นกับลดลงเนาะเราไม่ได้ทำแบบคงที่หรือว่าไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจนนะคะวิธีที่เราจะใช้เนาะเราจะใช้ least square method นะคะโดยใช้สมการเส้นตรงเนี่ยเข้ามาช่วยในการพยากรณ์ลักษณะของ สมการในการพยากรณ์จะเปลี่ยนไปเนาะเราเรียนบทที่3สมการพยากรณ์ก็คือค่าพยากรณ์เป็นตัวแปร f ใช่ไหมคะเป็นตัวแปร f ตอนนี้ตัวแปรที่เราจะใช้ในการพยากรณ์เนาะจะเป็นค่า y hat y แล้วก็มีสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนก็คือ y ใส่หมวกนั่นแหละนะคะเรียกว่า y hat นะคะ ส่วนข้อมูล ข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมได้เรายังใช้ตัวแปรเดิมก็คือตัวแปรอะไรคะตัวแปร y y จะเป็นข้อมูลจริงที่เราเก็บรวบรวมไว้นะคะส่วนค่าพยากรณ์จะไม่ใช่ตัวแปร f แล้วจะเปลี่ยนเป็น y hat นะคะสำหรับการพยากรณ์ข้อมูลที่มีแนวโน้มจะต้องสร้างสมการพยากรณ์ก่อน สร้างสมการเพื่อพยากรณ์ไอ้ y hat เท่ากับ a บวก bx เนี่ยค่ะเป็นสมการสำหรับการพยากรณ์ตัวแปร x นะคะเป็นระยะเวลาเป็นระยะเวลาที่มันเปลี่ยนไปอะค่ะเราจะใช้ระยะเวลาเราบอกแล้วว่าวิธีนี้ระยะเวลามีผลกับข้อมูลในการพยากรณ์เพราะฉะนั้นระยะเวลา x มันมีการเปลี่ยนไปเท่าไหร่มันเพิ่มขึ้นมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะมันจะมีผลกับค่า y hat หรือค่าพยากรณ์งั้นเราจะต้องสร้างสมการนี้ขึ้นมาก่อนสมการ y hat เท่ากับ a บวก bx อะค่ะเราต้องหาตัวเลขที่เป็นค่า a กับค่า b ให้ได้ก่อนแล้วเราถึงจะทำการพยากรณ์ค่า y hat ได้นะเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะคะสร้างสมการเพื่อที่จะพยากรณ์ข้อมูลที่เป็นแนวโน้ม ตัวแปร A กับ B เป็นค่าคงที่ของสมการเส้นตรง ไม่มีให้จะต้องหาค่าออกมาก่อน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะได้สมการเพื่อพยากรณ์ เราจะต้องหาค่าตัวแปรคงที่2ตัวก็คือ A กับ B แล้วถึงจะมาสร้างสมการพยากรณ์ แล้วถึงจะทำการพยากรณ์ได้นะคะ ทีนี้ค่า A กับค่า B ค่า A กับค่า B เป็นค่าที่มีสูตรหรือมีสมการให้เราคิด ตารางโจทย์ที่เราเห็น ตารางที่เราเก็บบันทึกรวบรวมข้อมูล จะบอกตัวแปรเราหลักๆเลยอยู่3ตัวแปรเนาะเคยบอกแล้วคืออะไรคะข้อมูลที่เราเก็บบันทึกเราได้เป็นตัวแปรอะไรคะข้อมูลที่เราเก็บบันทึกข้อมูลจริงๆอ่ะว่าเรายอดขายเท่าไหร่เป็นตัวแปร y นะคะระยะเวลาที่เราเก็บไม่ว่าจะเก็บเป็นเดือนเป็นปีเป็นรายไตรมาสอันนั้นก็คือตัวแปร x นะคะเป็นตัวแปร x แล้วก็จำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเราได้ตัวแปร n เพราะฉะนั้นในตารางข้อมูลเราจะมี x y และก็ n ตัวแปรที่เราจะหาได้ก่อนก็คือค่า b เพราะ b มีทั้ง x ทั้ง y แล้วก็ n นะคะ